ผมจะให้ดูการโฟกัสเลนส์ตัวนี้ไหม ครับผม f 4.5 ถึง 5.6 คือตัวที่ถ่ายอยู่นี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ ผมถ้าถ่ายภาพนิ่งก็ไม่แตกต่างกัน นะครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการ เอาเลนส์มาทดลองนะครับเอาเลนส์มาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมหรือว่าใครกำลังมองหาอยู่วันนี้พบกับเลนส์ตัวนี้นะครับผม วันนี้ท่านจะได้พบกับเลนส์ อดีตเขาเรียกไม่ใช่อดีตนะครับเป็น เทพตัวคูณนะครับผมอยู่ในมือผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเลนส์ตัวนี้ติดกับ กล้องนะครับตัวคูณนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่า เทพตัวคูณเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะปล่อยเป็นไฟล์วิดีโอนะครับแล้วก็ไม่ย้อมสีนะครับให้เพื่อนๆได้เดาหลายคนก็คงจะ รู้แล้วนะครับผมว่าผมจะเอาตัวไหนมาให้ดูนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมแน่แน่แน่นะครับผมตัวนี้ ติง Sigma นะครับผม Sigma อะไรเนี่ย ผมเพิ่งได้มานะครับผม ไม่นานนะครับก็เลย มันคันไม้คันมืออยากจะนำเสนออยากจะเอาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ Sigma 17-50 นะครับผม
F 1.8 นะครับ
นะครับผมจะไม่มีกันสั่นนะครับมีระบบ OS นะครับผม f 1.8 นะครับผมขนาดหน้าฟิลเตอร์เนี่ย77มิลลิเมตรตัวนี้นะครับก็คือ ที่ฉายาของเขาก็คือเทพตัวคูณนะครับผมเป็นเมาส์ของ Canon นะครับใช้กับกล้องตัวคูณ EFS นะครับผม ชื่อเต็มของเขาก็คือเดี๋ยวนะSigma DC นะครับผม17 50มิลลิเมตร f 2.8 นะครับผม EX HSM นะครับผมตัวนี้ก็คือ เป็น เลนส์ที่ว่า ช่างภาพหลายๆคนถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายงานนู่นนี่นั่นนะครับก็จะได้ระยะ 17มิลลิเมตรนะครับคูณ 1.6 นะครับที่เริ่มต้นนะครับคูณ 1.6 ของเซ็นเซอร์นะครับผมนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเอาลองให้ดูเลยดีกว่าว่าสไตล์ภาพเขาเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับครับผมก็ไม่ใช่เลนส์ค่ายนะครับในราคาที่จับต้องได้เลยล่ะราคาไม่แพงนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูภาพของเขานะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเป็นงานวิดีโอนะครับก็ไม่ได้ทำเป็นภาพนิ่งนะครับจะปล่อยเลยวิดีโอแล้วก็เอาตัวผมนี่แหละเข้าดูการโฟกัสแล้วก็ดูมิติภาพข้างหลังเนี่ยว่าเขา ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีแค่ไหนนะครับผมในแล้วก็โฟกัสเขามีความรวดเร็วแค่ไหนนะครับโอเคไปเจอกันเลยนะครับเอาติดเลย นะครับผมตอนนี้ผมติดเข้าไปแล้วกับ body นะครับกับ body กล้อง Canon นะครับเป็นกล้องตัวคูณนะ มีฝุ่นอยู่
เดี๋ยวผมเป่า
<laughs> ไม่มีลูกเป่านะครับตอนนี้องค์ที่17มิลลิเมตรก็คือระยะเริ่มต้นของเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็ผมยืนอยู่ห่างจากกล้องเนี่ยผมเอามือแตะกล้องได้เลยนะตอนนี้เนี่ยผมเอามือแตะกล้องได้เลยนะครับเอามือแตะตรงตัว body กล้องนะไม่ไกลนะครับผมก็องศารับภาพเริ่มที่17มิลลิเมตรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมตอนนี้แสง over นิดนึงนะครับแสง over ขึ้นนิดนึงนะครับโอเค ผมจะปรับให้พอดีนะครับ speed shutter ได้ที่500เพราะว่าแสงแดดจ้ามากเลยนะครับผม speed shutter ขึ้นไปที่500เลยนะตัวนี้เนี่ยวิดีโอเนี่ยผมเอาไว้ที่ Full HD นะครับ Full HD 25 เฟรม25 Full HD 25 เฟรมใช่แหละ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> นะครับก็จะให้เพื่อนๆได้ดูความละลายหลังของเขาว่าเป็นยังไงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมภาพนิ่งก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับผม นอกจากว่าภาพนิ่งเนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปทำโทนดึงสีย้อมสีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการเคลื่อนตัวของโฟกัสนะครับผมของเลนส์ตัวนี้นะครับ Sigma ซูมนะครับ 17-50 มิลลิเมตร f 2.8 นะครับ EX นะครับ DC OS HSM นะครับก็คือตัวนี้มีระบบกันสั่นนะครับผมถือว่า เป็น เทพตัวคูณเลยนะครับในเลนส์นอกค่ายของ Sigma เขานะครับผมใช้กับกล้อง Canon นะครับผม ทุกวันนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับผมจับต้องได้นะครับ ส่วนมากเพื่อนๆที่จะหนีจากเลนส์ค่ายมาเนี่ยเลนส์ค่ายเขาราคา เขาคุณภาพดีอะแต่ราคาแพงนะครับผมก็วันนี้ผมก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูว่าการโฟกัสของเขาเป็นยังไงเบลอหลังเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ อยู่ใกล้นะครับผมจะเดินถอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมจะเดินถอยออกมาเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็น เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็น ความแตกต่างนะครับผมของ การที่ว่า ทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ค่าแสงจะวิ่งขึ้นวิ่งลงหน่อยนะ over หน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ผมถอยออกมา2เมตร2เมตรโอ้เก็บมุมกว้างได้ดีเลยนะครับผม2เมตร นะครับผม3เมตร ผมกะเอานะ3เมตรตอนนี้ที่3เมตร นะครับ4เมตร4เมตรนะครับ เพราะสายไม้น่ะ6เมตร5เมตร5เมตร ไม่รู้ว่าโฟกัสหน้าคนเปล่าเพราะว่าผม ใส่หมวก อันนี้5เมตร6เมตรแล้วกันเอา6เมตร6เมตรก็จะประมาณนี้นะครับ6เมตรก็จะประมาณนี้ นะครับกว้างนะกว้างใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะครับ เรื่องโฟกัสเนี่ยก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ดูความเบลอหลัง ดูความเบลอหลังถ้าถ่ายระดับนี้ นะครับหน้าชัดหลังเบลอได้พึงพอใจไหมครับ นะครับผม นะครับตอนนี้ไอ white balance ผมปล่อย auto นะ ตอนแรกตั้งเป็นแสงอาทิตย์แหละ พอดี สักพักหนึ่งเมฆมันวิ่งเข้าวิ่งออกนะก็เลยผมตั้ง auto ไปเลยนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวหลบโฟกัสหน่อย ให้เขาโฟกัสหน่อยสิว่าเร็วไหม ปึ๊บ โฟกัสหลังโฟกัสหน้า เลนส์มุมกว้างเนี่ยมันบางทีอาจจะดูไม่ค่อยชัดว่า มันจะมีความแตกต่างของการโฟกัสเนี่ยน้อยมากต้องซูมไปนะครับต้องซูมมันถึงจะเห็นความ แตกต่างของระบบโฟกัส โอเคเดี๋ยวผมจะหมุนซูมขึ้นไปที่ อันนี้อยู่ที่17นะ ผมจะหมุนข้ามไปเลยนะเป็น28เลย อ่ะ ตอนนี้มาที่28แล้ว28โอ้ผมชอบมากเลย นะครับ ผมชอบมากเลยนะเนี่ยระบบ หน้าชัดหลังเบลอได้ดีเลยนะครับ ชอบมากเลยแสง over นะเดี๋ยวผมปรับ shutter speed เข้าอีก ถ้าเราไม่อยากให้ถ้าถ่ายกลางวันนะถ้าเราไม่อยากให้แสงมันเวอร์มากแล้วก็ใส่ ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์อะไรที่มันปรับ มืดๆอ่ะนะครับ วันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้มาดูการ tracking ของโฟกัสนะครับแล้วก็เบลอหลังนะครับว่ามันทำหน้าชัดหลังเบลอได้ขนาดไหนตอนนี้ speed shutter วิ่งขึ้นที่ผมปรับขึ้นที่800นะเพื่อที่จะให้แสงเขาพอดีนะครับผม เป็นไงบ้างครับ เนี่ยถ้าถ่ายคนอ่ะถ่ายสาวถ่ายอะไรรับปริญญาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในค่ารูรับแสงที่ fix นะครับตัวนี้ผมชอบอย่างค่ารูรับแสงของ fix 2.8 นะครับมันไม่วิ่งหนีไปไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่น่าใช้เลยทีเดียวนะครับผม เดินเข้าเดินเข้าเดินเข้า เดินเข้าเดินออกเดินออก อูแดดแรงมากเลยนะครับ โทษทีนะครับผมก็ไม่ค่อยตาผมเนี่ยจะเผลอไปมองที่หน้าจอไม่ได้มองที่เลนนะครับ ก็จะสลับกันนะครับผม ทีนี้จะให้ดูการเคลื่อนตัวของโฟกัส ก็ไม่ช้านะ แดดร้อนแดดร้อน ก็เงียบนะครับเงียบไม่ดังนะ นอกจากว่าเราจะเอาหูไปจ่อใกล้ๆถ้าเป็นคนที่ถ่ายภาพเองก็จะได้ยินเสียงนิดนึงแก๊กแก๊กแก๊กนิดนึง ยืนอยู่ประมาณ2 เมตรนะไม่ได้ยินเสียงโฟกัสเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงโฟกัสเลย2 เมตรนะ ผมจะเน้นที่ 2.8 นะค่ารูรับแสงผมจะเน้นที่ 2.8 ผมจะไม่หมุนไปไหนนะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดู ความทำหน้าชัดหลังเบลอของมันนะครับ นะ เดี๋ยวเปลี่ยนค่า ทางยาวโฟกัส เดี๋ยวเปลี่ยนค่าทางยาวโฟกัสนิดนึง ผมจำเป็นต้องอยู่ในร่มนะเพราะว่าแดดแรงมากนะครับ ผมจำเป็นต้องอยู่ในร่ม อ่ะ ปรับไปที่ อันนี้อยู่ที่28มิลลิเมตรนะมาที่35ตอนนี้อยู่ที่35มิลลิเมตร35มิลลิเมตร เป็นไงระยะองศารับภาพ ที่35มิลลิเมตร นะครับที่35มิลลิเมตร ตัวเนี้ยเลนส์ตัวเนี้ยเวลาที่เขาโฟกัสอะวงแหวนโฟกัสเขาเคลื่อนตัวด้วยนะ วงแหวนโฟกัสเขาเนี่ยเขาจะเคลื่อนตัวด้วยเขาจะเคลื่อนตัวคลิกคลิกคลิกนิดนึงแต่ hood ไม่ขยับนะ hood ไม่ขยับกระบอก hood ไม่ขยับ ประมาณนี้นะครับตอนนี้35มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะครับ35มิลลิเมตรอยู่ห่างจาก2เมตรเนี่ยอยู่ห่างจากกล้อง2เมตร ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่อยากรู้ว่ามันทำหน้าชัดหลังเบลอได้แค่ไหน นะครับผม แต่ส่วนชัดทั้งภาพเนี่ย มันทำได้อยู่แล้วล่ะเลนส์ทุกตัวทำชัดทั้งภาพได้ดี เท่ากันนะครับ ปรับค่า f แคบๆหน่อยก็ได้ชัดทั้งภาพแล้ว ถ่าย portrait สวยนะผมว่านะถ่ายคนถ่ายอะไรเงี้ยเนี่ย โฟกัสเข้าเนี่ยมัน ถือว่าเบลอหลังได้ ชนิดที่แบบพึงพอใจเลยนะครับ ทีนี้หมุนมาที่50มิลลิเมตร ตอนนี้ผมปรับมาที่50มิลลิเมตรแล้ว มาดูระยะ50มิลลิเมตร ของ เลนส์ตัวนี้นะครับ Sigma 17-50 นะครับผม f 2.8 นะครับ โฟกัสไหม เหมือนเขามองไม่เห็นหน้าคนจริง มันบางเขาเรียก depth มันบาง ถ้า depth มันบางอะไร F depth อะไร depth field อะไรพวกนี้แหละ ถ้ามันบางมันจะจับไม่ได้มันจะจับโฟกัสไม่ค่อยติดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะหงายกล้องขึ้นหน่อยจะได้ไม่ต้องก้ม แฟบ นะครับ มา อันนี้50มิลลิเมตรนะครับ50มิลลิเมตรของ Sigma ซูมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทีนี้ แน่นอนแล้วครับถ้าผมถอยออกไปไกลเนี่ยมันทำหน้าชัดหลังเบลอได้ไม่ดีแล้วล่ะมันจะภาพมันจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันจะประมาณนี้แต่ก็ถามว่าทำได้ไหมภาพถือว่าคมนะผมว่าเลนส์ตัวนี้คมนะครับ เดี๋ยวจะโยกหลบโฟกัสหน่อย เดี๋ยวจะโยกหลบโฟกัสหน่อย โอ้ ผมไม่รู้ว่าที่มันจับโฟกัสไม่ได้ตอนผมเข้ามาเนี่ยเป็นที่ เซนเซอร์กล้องหรือเป็นที่เลนส์ แต่บางทีก็เร็วนะ น่าจะเป็นที่ตัวกล้องนั่นแหละ ส่วนเลนส์เนี่ยเพราะไอ้ตัวกล้องเนี่ยมีหน้าที่ tracking ไงมีหน้าที่ track จับใบหน้า ส่วนเลนส์เนี่ยมีหน้าที่โฟกัส ก็จะประมาณนี้นะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆใกล้สุดแล้วเนี่ย เข้ามาใกล้ๆโอ้ ถอยมาเรื่อย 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 เอาลองวิ่งดู ประมาณนี้ ประมาณนี้ สมมุติว่าผมวิ่งออกกำลังกายนะครับ สมมุติว่าวิ่งออกกำลังกาย การจับโฟกัสของเขาเนี่ยถือว่าแม่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่50มิลลิเมตร นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำปรับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสจะมาปรับแบบ ปรับรูรับแสงให้ดูในแต่ละค่ารูรับแสงนะครับผม เพราะถ้าทำเป็นคลิปเดียวเนี่ยมันจะยาวไปหน่อยนะครับวันนี้ก็ให้มาดู การเคลื่อนตัวของโฟกัสแล้วก็ ในแต่ละระยะนะครับผมของเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นไงครับผม หมุนคืนมาที่28 มิลหมุนคืนมาที่28 มิล เป็นไงบ้างครับผม หวังว่า <coughs> คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ นะครับผมให้กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยแหละครับผมสำหรับท่านที่อยากจะรู้นะครับอยากจะเห็นอยากจะดูนะครับผมว่าเลนส์ตัวนี้นะครับ Sigma Zoom เลน EF เมาส์ EF นะครับไปเมาส์ EFS นะครับโทษทีนะครับ Sigma Zoom 17 50 มิลลิเมตร f 2.8 นะครับผมตัวนี้มีการสั่นนะครับระยะ หน้าฟิลเตอร์เนี่ยอยู่ที่77มิลลิเมตรตัวนี้เป็นเมาส์ EF นะแต่ใส่กับกล้องตัวคูณกล้อง full frame ไม่ได้นะครับผมลองแล้วใส่กับกล้องตัว full frame น่ะได้หมุนคลิกเข้าใช้งานได้นะครับแต่ถ่ายออกมาแล้วติดขอบนะครับผมลองแล้วครับ ถ่ายออกมาแล้วติดขอบตอนแรกผมว่าเอ้ยเป็นเมาส์ EF เมาส์มันตูดไม่โผล่เหมือนกับ EFS ไงถ้า EFS เนี่ยตูดเขาจะโผล่นะครับแต่ตัวนี้ตูดไม่โผล่ตูดเขาจะเสมอกันจะเป็นตูด EF เลยนะครับผมเป็นตูดเมาส์ EF เลยแต่ผมเอาไปลองใส่กับกล้อง ตัว full frame เนี่ย ก็ใส่ได้นะครับกล้องทำงานนะครับผมทำงานแล้วก็กระจกไม่ตีตูดเลนนะครับผมถ่ายมาถ่ายภาพได้แต่ติดขอบตรงบริเวณขอบดำเลยนะครับ ไม่ว่าจะระยะ 17 ถึง 50 ก็ติดขอบเหมือนกันนะครับ ก็คือ เขาทำมาเพื่อ กล้องตัวคูณนั่นแหละนะครับเขาถึงเรียกเขาว่าเทพตัวคูณนะครับผม ก็ตอนแรกก็เฮ้ยมันตูดมันเหมือน EF เนี่ยก็เลยลองเอาไปใส่กับกล้อง full frame ดู ตัว 5D Mark 2 นะสรุปแล้วถ่ายได้ทุกอย่างถ่ายได้กดถ่ายได้หมดไม่ติดกระจก แต่ภาพออกมา รูดำโบเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปหน้าคอยติดตามรับชมไว้นะครับผมว่าผมจะมีเลนส์ตัวไหนมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม แล้วก็ใต้ลิงก์นะครับผมใต้คลิปนี้มีลิงก์ดีๆนะครับใต้คลิปนี้มีลิงก์ดีๆนะครับ เข้าไปแตะดูนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ